ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก คนไทยได้อะไรถ้าทักษิณฮุนเซนตกลงผลประโยชน์ก๊าซในทะเลได้สำเร็จแน่นอนครับว่าการที่วันนี้นะครับสมเด็จฮุนเซนนะครับเข้ามาพบทักษิณนะครับที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลและหายป่วยแล้วรีบเข้ามาพบเนี่ยนะครับก็มีการตั้งประเด็นและตั้งคำถามว่าเอ๊ะการเข้ามาพบนะครับครั้งนี้เป็นการเรื่องของการตกลงเรื่องผลประโยชน์ก๊าซในทะเลหรือเปล่านะครับเพราะว่านะครับฮุนเซนผู้เป็นพ่อเข้ามาพบทักษิณนะครับที่เป็นนายกของนายกอีกทีหนึ่งลูกเข้าไปพบนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นตำแหน่งอยู่ณตอนนี้นะครับแล้วเหตุการณ์นี้นะครับมันมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่ามันมีเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าที่แน่ๆอย่างที่เราทราบว่านะครับในเรื่องของการ มีข้อพิพาทในกัมพูชากับเรื่องของกัมพูชาเนี่ยนะครับนี่ข้อพิพาทนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านเกี่ยวกับก๊าซในทะเลเนี่ยนะครับ มันมีอยู่ตอนนี้และยังไม่ได้หาข้อสรุปนะครับที่เกาะกูดเนี่ยซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนี้นะครับการที่วันนี้สมเด็จฮุนเซนเนี่ยมาพบทักษิณเนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์หรือเปล่ามีการตกลงอะไรหรือเปล่าและถ้าตกลงกันสำเร็จเนี่ยคนไทยได้ประโยชน์อะไรนะครับนี่มีการเขียนเอาไว้นะครับและตั้งคำถามและเป็นบทความเอาไว้แบบนี้ครับคนไทยได้อะไรถ้าทักษิณฮุนเซนตกลงผลประโยชน์ก๊าซทะเลได้สำเร็จ ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งห้า กัมพูชารากเส้นอาณาเขตทางทะเลผ่านเกาะกูดซึ่งเป็นของประเทศไทยตามสัญญาไทยฝรั่งเศส เฉพาะพื้นที่บนบกที่ในหลวงรัชกาลที่ห้ายอมเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงให้แก่จังหวัด เสียมราชนะครับพระตะบองศรีโสพลเพื่อแลกกับจันทบุรีตราดและเกาะกูดมาเป็นของไทยแต่กัมพูชาตีเส้นเขตแดนผ่านเกาะกูดล้ำเข้ามาในดินแดนไทยโดยไม่ได้มีนะข้อบัญญัติทางกฎหมายทะเลรองรับต่อมาในปี สองห้าหนึ่งหก รัฐบาลไทยสมัยจอมพลถนอมกิติกจรก็ลากเส้นเขตแดนไทยโดยวัดจากจุดกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดกับเกาะกงตามกฎหมายทะเลจากการลากเส้นของกัมพูชาและไทยทำให้เกิดเป็นพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิ์ว่าทับซ้อนกันขนาดใหญ่มากถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหก เป็นต้นมา กล่าวกันว่าพื้นที่ที่มีการอ้างสิทธิ์นั้นเป็นแหล่งที่อุดมด้วยปิโตรเลียมมูลค่าถึง สอง ยี่สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว รัฐบาลไทย รัฐบาลไทยรักไทยของทักษิณชินวัตรชนะการเลือกตั้งในปี สองห้าสี่สี่ หลังชนะการเลือกตั้งนะครับมีการแปรรูปการปิโตรเลียมนะครับแห่งประเทศไทยเป็นบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในปี สองห้ ห้าสี่สี่ โดยใช้เวลาในการขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เพียง เจ็ดสิบเจ็ด วินาที ทั้งที่เคยหาเสียงไว้ว่าถ้าได้มาเป็นรัฐบาลจะยกเลิกกฎหมายขายชาติ สิบเอ็ด ฉบับ ที่มีพรบทุนวิสาหกิจนะครับ กฎหมายแปรรูปรัฐวิสาหกิจ แต่พอได้มาเป็นรัฐบาลก็ใช้กฎหมายดังกล่าวแปรรูปปตท.ในปีเดียวกันทันที หลังจากนั้นก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพื่อแบ่งปันผลประโยชน์กับกัมพูชาเรื่องปิโตรเลียมในพื้นที่ที่อ้างว่าทับซ้อนกัน โดยกำหนดว่าพื้นที่เส้น ที่เหนือเส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเป็นพื้นที่ต้องแบ่งเขตแดน ส่วนพื้นที่ใต้ทะเลละติจูดที่ สิบเอ็ด นะครับองศาจะมาตกลงแบ่งผลประโยชน์กัน และได้ทำ เอ็ม โอ ยู ก็ระบุทั้ง ทั้งการแบ่งเขตแดนและแบ่งปันผลประโยชน์จะทำไปพร้อมๆกัน แต่ทั้งทักษิณและฮุนเซนยังตกลงผลประโยชน์ยังไม่ทันจะสำเร็จนะครับ รัฐบาลทักษิณก็ถูกรัฐประหารไปเสียก่อนในปี สองห้าสี่เก้า รัฐบาลทั้งพรรคของทักรัฐบาลทั้งพรรคของทักษิณและรัฐบาล รัฐประหารหลังจากนั้นก็มีความพยายามจะเจรจากับกัมพูชา เรื่องพื้นที่ทางทะเลที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกันดังกล่าว แต่ไม่ประสบความสำเร็จตลอดมาจนเมื่อทักษิณยอมกลับมารับโทษในรัฐบาลที่เป็นพรรคของตัวเอง และได้รับการอภัยโทษจนมาถึงการพักโทษ สิ่งที่ต้องจับตาคือการไปเข้ามาเยี่ยมทักษิณของสมเด็จฮุนเซนทันที ที่นักโทษชายได้รับการพักโทษถึงบ้านพัก เป็นการมาเยี่ยมเยียนกันแบบข้าม หัวรัฐบาลไทย ข้ามหัวนายกรัฐมนตรี ข้ามหัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แสดงว่าฮุนเซนรู้ดีว่าอำนาจที่แท้จริงในการเคาะตกลงผลประโยชน์เรื่องก๊าซในพื้นที่อ้างสิทธิ์อยู่ที่ใครใช่หรือไม่ แม้แต่สื่อของญี่ปุ่น ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ยังลงข่าวว่าบุรุษนะครับทั้งสองที่มีอิทธิพลเหนือรัฐบาลปัจจุบันของทั้งสองประเทศ มีความชัดเจนว่าเป้าหมายประสงค์ของการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ก็คือการช่วยนะครับให้เจรจามีความคืบหน้าเรื่องของการต่อรองผลประโยชน์เกี่ยวกับแหล่งก๊าซในพื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อนกัน โดยที่ครั้งนี้ต่างฝ่ายต่างเป็นเจ้าของรัฐบาลของตัวเองที่มีทายาทเป็นนายกรัฐมนตรีและอีกฝ่ายแม้ทายาทยังไม่ขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับที่จะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปในอนาคตอันใกล้ใช่หรือไม่ มาดูกันว่าคนไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากทรัพยากรในอ่าวไทยถ้ารัฐบาลไทยที่มีนายทักษิณเป็นเจ้าของและรัฐบาลกัมพูชาที่มีนายฮุนเซนเป็นเจ้าของสามารถตกลงแบ่งผลประโยชน์ร่วมกันได้ลงตัวโดยอ้างว่าเขตแดนแผนที่ทางทะเลให้พักเอาไว้ก่อน ขอเอาก๊าซและน้ำมันขึ้นมาใช้เพื่อลดค่าใช้จ่ายจะเพื่อลดค่าใช้จ่ายค่าไฟค่าก๊าซหุงต้มและค่าก๊าซน้ำมันให้คนไทยก่อนขอตะโกนดังๆว่า ข้ออ้างสวยหรูนั้นแกงกันเล่นหรือเปล่า ตั้งแต่ปี สองห้าหนึ่งหก พื้นที่ที่มีข้อพิพาทเรื่องที่ดิน ที่เรื่องดินแดนดังกล่าวที่ถูกปล่อยทิ้งเอาไว้แต่ขอให้ดูแผนที่ที่ดิฉันนำให้ดูจะเห็นว่ามีบริษัทพลังงานข้ามชาติเป็นผู้จับจองสัมปทานไว้เกือบเต็มพื้นที่แล้วทั้งเซฟรอนและ บี จี เครื่องหมายสีแดงที่ขีดเอาไว้คือบริษัทที่เคยนะครับจับจองสัมปทานเอาไว้โดยรัฐบาลหลังจากปี สองห้าหนึ่งหก ไม่ได้ยกเลิกการจับจองสัมปทานเลยใช่หรือไม่ ทั้งนั้นนะครับการเปิดพื้นที่ทางทะเล มาแสวงหาผลประโยชน์ทั้งก๊าซและน้ำมันร่วมกับกัมพูชาจะจะตกเป็นผลประโยชน์ของบริษัทต่างชาติเป็นหลักใช่หรือไม่ หรือแม้จะมีส่วนแบ่งให้รัฐบาลไทยบ้างเล็กน้อยตามระบบแบ่งปันผลผลิตที่รัฐบาลไม่มีหน่วยงานที่เป็นบริษัทพลังงานแห่งชาติที่แท้จริงมาจัดการกับส่วนแบ่งปิโตรเลียมก็ได้จึงต้องอาศัยบริษัทเอกชนนายหน้าช่วยจัดการให้นั้นผลประโยชน์จำนวนมหาศาลย่อมตกอยู่กับบริษัทต่างชาติและบริษัทด้านพลังงานเอกชนเป็นหลักใช่หรือไม่ ประชาชนคนไทยจะได้ประโยชน์บ้างก็เป็นส่วนเล็กน้อยตราบเท่าที่โครงสร้างพลังงานยังถูกคุมด้วยกลุ่มทุนพลังงานผ่านนักการเมืองที่ต้องตอบสนองต่อกลุ่มทุนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับพรรคการเมืองใช่หรือไม่ประเทศไทยจะสุ่มเสี่ยงการเสียดินแดนและเสียผลประโยชน์ด้านทรัพยากรทางทะเลเพิ่มขึ้นจากการกระทำของนักการเมืองและกลุ่มทุนพลังงานที่เห็นกับผลประโยชน์ของตัวเองใช่หรือไม่ ขอให้คนไทยจดจำเรื่องปราสาทเขาพระวิหารที่เริ่มจากการที่รัฐบาลของทักษิณยินยอมให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนมรดกโลกนะครับปราสาทเขาวิหารฝ่ายเดียวแทนที่จะตกลงขึ้นทะเบียนมรดกโลกร่วมกันสองประเทศเพราะฮุนเซนต้องการใช้การทวงคืนปราสาทเขาพระวิหารจากไทยเป็นประเด็นทางการเมืองเพื่อให้เขาชนะเลือกตั้งใช่หรือไม่ จากประเด็นขึ้นทะเบียนมรดกโลกปราสาทเขาพระวิหารลามรุกคืบหน้ามาจนถึงการฟ้องศาลโลกเพื่อเอาพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไปเป็นของกัมพูชาโดยที่ศาลโลกในปี สองห้าศูนย์ห้า ไม่ได้พิจารณาเกี่ยวกับเนื้อที่การวินิจฉัยเฉพาะปราสาทเขาพระวิหารและระบุพร้อมกันพื้นที่ตั้งปราสาทเขาพระวิหารแคบๆขนาดความกว้างหนึ่งเมตรรอบปราสาทเขาพระวิหารและที่กษัตริย์ศรีหนุกับรัฐบาลไทยตามนั้นแต่จากการดำเนินการต่อมาของนักการเมืองในพรรคดังกล่าวกลับกลายเป็นไทยต้องเสียดินแดง ไทยต้องเสียดินแดนภูเขาที่ตั้งปราสาทเขาพระวิหารเนื้อที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรให้กับกัมพูชาเริ่มต้นจากการที่พรรคการเมืองของทักษิณยินยอมให้กัมพูชาขึ้นทะเบียนมรดกโลกเพียงฝ่ายเดียวใช่หรือไม่ ในอดีตจะเห็นว่ากัมพูชานะครับหาทางรุกคืบดินแดนไทยเริ่มจากการฟ้องเอาปราสาทเขาพระวิหารเมื่อปี สองห้าศูนย์ห้า พอปี สองห้าหนึ่งห้า ก็ตีเส้นเข้ามาในดินแดนของทะเลของไทยโดยตัดผ่านเกาะกูดของไทยเข้ามาไทยต้องตีเส้นตามกฎหมายทะเลออกไปในปี สองห้าหนึ่งหก ย่อมเห็นได้ชัดเจนว่านักการเมืองของกัมพูชาให้ความสำคัญกับเรื่องดินแดนจึงมาทางรุกคืบดินแดนไทยมาตลอดใช่หรือไม่ เมื่อมีรัฐบาลไทยที่ไม่สนใจเรื่องของเขตแดนของประเทศ มากฝ่าผลประโยชน์ของตนที่มักจะอ้างว่าเพื่อประชาชน ประเทศก็สุ่มเสี่ยงที่จะเสียดินแดนและทรัพยากรธรรมชาตินะครับทรัพยากรที่ประชาชนควรได้รับใช่หรือไม่ พื้นที่ในทะเล สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร ที่ยังไม่แบ่งอาณาเขตให้ชัดเจน คนไทยอาจต้องเสียอาณาเขตทางทะเล และทรัพยากรในดินแดนไทยรวมถึงเกาะกูดให้กับกัมพูชาอีกก็เป็นไปได้ในอนาคต เพราะวิธีการลุกคืบแบบกัมพูชาใช่หรือไม่ ถ้านักการเมืองไทยอ้างว่าจะไม่เสียเกาะกูดเพราะเจรจาได้ก็ขอให้คนไทยจำกรณีปราสาทเขาพระวิหารเอาไว้อีกประการหนึ่ง ต่อให้ไม่เสียเกาะกูดจริงตามน้ำลายของนักการเมืองไทย แล้วทำไมคนไทยต้องยอมเสียทรัพยากรในทะเลที่เป็นดินแดนของไทย ใต้พื้นที่เกาะกูดด้วยเล่าใช่หรือไม่ ขอถามแบบชาวบ้านนะครับ นักการเมืองที่โกงได้แม้กระทั่งการติดคุก โดยมีข้าราชการสันหลังอักเสบเปื่อยยุ่ยนะครับ ยอมโค้มหลังนะครับก้มหัวให้และยอมให้สัมภาษณ์แหกตาคนไทยทั้งประเทศ อย่างเป็นทางการเช่นนี้แล้วจะมีอะไรที่คนเหล่านี้ทำไม่ได้อีกบ้างใช่หรือไม่ นอกเสียจากคนไทยจะตื่นรู้ ไม่ยอมรับนักการเมืองแหกตากอบโกยอีกต่อไปใช่หรือไม่นะครับรสนาโตสิตระกูล ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นี่คือข้อมูลที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง ว่าการที่ทักษิณกับสมเด็จฮุนเซนมา เพื่อประโยชน์ สิ่งนี้หรือเปล่า มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า อยากอัปเดตให้ฟังครับ